5 Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder แป้งแนบเนื้อบางเบาเป็นธรรมชาติ เนียนกริบแนบสนิทผิว
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความมั่นใจนะครับ ผู้เขียนเนี่ยบอกว่า จะเริ่มด้วยการพูดถึงสถานที่ที่ไม่น่าจะเกิดความเชื่อผิดๆประเภทนี้ขึ้นได้นะครับ เช่นนะฮะสมมติพูดถึง ห้องจัดเลี้ยงของโรงแรม Adams Mark ในเมืองฟิลาเดลเฟีย ซึ่งใช้เป็นสถานที่จัดการแข่งขัน World Open มานานมากแล้วนะครับ World Open คืออะไรนะฮะ World Open เป็นการแข่งขันหมากรุกประจำปีรายการใหญ่ที่สุดรายการหนึ่งของโลกนะครับ ซึ่งก็จะแข่งที่นี่กันมานานแสนนานนะครับ ใครก็ตามที่จ่ายค่าเข้างานก็สามารถลงแข่งได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นมือใหม่หรือเป็นเซียนหมากรุกก็ตาม ในปี 2008 มีผู้เล่นหมากรุกนะครับกว่า 1,400 คนแห่กันเข้ามาร่วมการแข่งขันเพื่อชิงเงินรางวัลกว่า 300,000 ดอลลาร์ สถานที่แห่งนี้อาจไม่เหมือนกับที่คุณคิดไว้เท่าไหร่นัก อย่างแรกคือในห้องเนี่ยมันไม่ได้เงียบสงัดนะครับ แต่มีเสียงตัวหมากรุกกระทบกันและเสียงกดปุ่มนาฬิกา ซึ่งพอรวมๆกันเยอะๆมันก็เป็นเสียงที่ดังพอสมควรทีเดียว ด้านนอกยิ่งเสียงดังเข้าไปกันใหญ่นะครับ ผู้คนพากันพูดถึงเกมที่พวกเขาเพิ่งแข่งจบไปนะครับ เกมที่พวกเขากำลังจะแข่งนะครับ หรือแม้แต่เกมที่พวกเขากำลังแข่งอยู่นะฮะ กติกาอนุญาตให้มีการพูดคุยเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับเกม ที่คุณแข่งได้ตราบใดที่คุณไม่ได้ขอหรือรับคำแนะนำจากคนอื่น ส่วนตัวผู้เล่นนั้นก็ไม่ใช่สมาชิกในทีมหมากรุกที่เอาแต่เรียนหนังสือและไม่สุงสิงกับใครเหมือนที่คุณอาจจะเคย เห็นในหนังนะครับ หรือว่าตอนที่คุณเรียนหนังสืออยู่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นผู้สูงอายุหน้าตาอมทุกข์ไว้หนวดเครารุงรังอะไรอย่างนั้นด้วยนะฮะที่เป็น stereotype ที่เราจะคิดกันนะครับ จริงอยู่ที่บางคนอาจจะเป็นแบบนั้นบ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ก็เป็นคนที่เราเห็นตามท้องถนนปกตินี่แหละครับมีทั้งเด็กมีทั้งพ่อแม่มีทนายความมีหมอมีวิศวกรอาจจะมีนักหมากรุกมืออาชีพด้วย มีหลายคนเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับแต่งตัวหลากหลายนะครับมีทั้งแต่งตัวแฟชั่นก็มีแต่งตัวเรียบร้อยก็มีแต่งตัวเป็นกีก็มีนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่อาจตรงกับความคิดของคุณก็คือมีผู้หญิงอยู่น้อยมาก การแข่งขันหมากรุก มีผู้หญิงลงแข่งไม่ถึง 5% หมากรุกเป็นกีฬาที่ไม่ได้มีการแยกนะฮะระหว่างผู้ชายผู้หญิงไม่เหมือนกับกีฬาหลายประเภทนะครับ เรื่องที่แปลกที่สุดเกี่ยวกับผู้เล่นในรายการแข่งขัน คือพวกเขารู้ดีว่าความสามารถของตัวเองอยู่ในระดับไหนเมื่อเทียบกับฝีมือของผู้เข้าแข่งขันคนอื่น กิจกรรมที่เราทำในชีวิตหรือแม้แต่กระทั่งการแข่งขันส่วนใหญ่ไม่สามารถวัดฝีมือกันแบบนี้ได้ โลกไม่มีมาตรวัดอันดับความเชี่ยวชาญเพื่อเปรียบเทียบความสามารถของคุณกับคนขับรถนักธุรกิจครูหรือพ่อแม่คนอื่นๆนะครับ แม้กระทั่งวิชาชีพด้านกฎหมายหรือแพทย์ก็ยังไม่มีวิธีตัดสินแน่ชัด ว่าใครเก่งที่สุดกันแน่เราอาจจะคิดว่าคนนี้เก่งที่สุดแต่ว่าการตัดสินแน่ชัดเนี่ยมันยากมากๆเมื่อไม่มีวิธีที่แน่ชัดในการประเมินความสามารถผู้คนจึงเกิดความลำพองใจในความสามารถของตัวเองได้ง่าย นะฮะ อย่างไรก็ตามหมากรุกมีระบบการคิดคะแนนสะสมแบบเปิดเผยและตรงไปตรงมาตามหลักคณิตศาสตร์ ซึ่งทำให้เรารู้ข้อมูลคะแนนสะสมล่าสุดที่ถูกต้องแม่นยำเกี่ยวกับความแข็งแกร่ง หรือว่าความสามารถในวงการหมากรุกนั่นเองนะครับ ของผู้เล่นคนหนึ่งเมื่อเทียบกับผู้เล่นอีกคนได้อย่างชัดเจน ผู้เล่นทุกคนรู้ดีว่าถ้าชนะคะแนนสะสมก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นถ้าแพ้คะแนนสะสมก็จะลดลงถ้าเสมอกับคนที่มีคะแนนสะสมมากกว่า ก็จะทำให้คะแนนสะสมเพิ่มขึ้น ในขณะที่ถ้าเสมอกับคนที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า ก็จะทำให้คะแนนสะสมลดลงคะแนนสะสมจะถูกเปิดเผยให้คนอื่นได้รับรู้ โดยปรากฏอยู่หลังชื่อผู้เล่นแต่ละคนบนกระดาษบันทึกคะแนนในการแข่งขัน นักหมากรุกหลายคนจะถามคู่แข่งก่อนเริ่มคะแนนเลยว่าตอนนี้คุณมีคะแนนสะสมเท่าไหร่ คะแนนสะสมมีความสำคัญมากถึงขนาดที่นักหมากรุกจำคะแนนสะสมของคู่แข่งได้แม่นยำกว่าชื่อหรือหน้าตาของพวกเขาซะอีก ส่วนคำพูดในคำนองที่ว่าฉันชนะคนที่มีคะแนนสะสม 1,726 คะแนนหรือฉันแพ้เจ้าของคะแนนสะสม 1,455 คะแนน เป็นคำพูดที่ได้ยินกันอยู่บ่อยๆตามห้องโถงของการแข่งขันนะครับ คะแนนสะสมพวกนี้นี่เองเนี่ยนะครับที่ชัดเจนมันมี2ปัจจัยนะฮะของเรื่องนี้ก็คือว่า เรื่องของการประเมินเนี่ยคะแนนสะสมที่ชัดเจนคืออันหนึ่ง แล้วการที่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยนะครับเป็นได้ตั้งแต่เด็กและผู้สูงอายุ เป็นได้หลากหลายมากๆเลยนะครับมันเลยทำให้การประเมินของหมากรุกเนี่ย น่าสนใจมากนะครับวันนี้เนี่ยเวลาจะไม่พอนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเล่าต่อในตอนที่2ว่า ทำไม ตัวอย่างของหมากรุกเนี่ยนะครับมันทำให้เราเข้าใจวิธีคิดเกี่ยวกับการประเมินได้ดีขึ้นเยอะมากแล้วมันเอาไป apply กับเรื่องงานได้เยอะด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
5 Minute Podcast Presented by
ศรีจันทร์ Skin Essential Series